การเกิดเหตุนะครับ การก่อการร้ายที่รัสเซียถือว่าเป็นการก่อการร้ายที่รุนแรงมากที่สุดนะครับในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาของรัสเซีย ซึ่งนานาชาติเนี่ยก็ประณามการก่อเหตุ การก่อการร้ายครั้งนี้ หลังจากเกิดเหตุไม่นานครับ เจ้าหน้าที่ของรัสเซียเนี่ยก็ตามจับผู้ก่อเหตุได้สำเร็จนะครับ ทั้งหมด 4 ราย โดยรายแรกครับสารภาพนะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงอายุ 32 ปีครับ เป็นผู้อพยพผิดกฎหมายจากทาจิกิสถาน โดยถือวีซ่าทำงานครับ แต่ว่าถืออยู่เกินเวลา แล้วก็มีลูกเล็กๆอีก 4 คน ส่วนคนที่ 2 ครับ อายุ 28 ปี เกิดที่ทาจิกิสถาน แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่มอสโก คนที่ 3 ครับ อายุเพียง 24 ปีเท่านั้นนะฮะ เกิดที่ทาจิกิสถานเช่นเดียวกัน เป็นคนงานในโรงงานครับ แล้วก็มีลูกวัย 8 เดือน อีกคนหนึ่งเป็นช่างทำผมครับ สภาพเนี่ยนั่งรถเข็นมาขึ้นศาลเลย โดยทั้งหมดครับจะถูกตั้งข้อหาภายใต้กฎหมายการก่อการร้ายของรัสเซีย ฐานมีส่วนเกี่ยวข้องในการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ซึ่งแน่นอนครับว่าโทษสูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิต แต่สภาพแต่ละคนก็คือโดนซ้อมมาอย่างหนักหน่วงนะเธอ สมและ แต่บางคนเนี่ยเธอ โดนแบบ คัตติ้งหูนะ แล้วก็เอายัดใส่ปาก <laughs> โหดเลย หงหูแหว่งกันเลยทีเดียว